สวัสดีค่ะ พบกับครัวบ้านกานต์อาหารบ้านต้นกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้กันก็จะมาชวนทุกท่านทำแคบหมูไร้มันค่ะ ทอดอย่างไรทำอย่างไรให้กรอบๆฟูๆทุกเส้นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและวิธีการทำกันเลยดีกว่านะคะ ไปกันเลย ส่วนผสมของเราก็จะมีหนังหมูนะคะ วันนี้เราใช้หนังหมู 500 กรัม ใช้หนังหมูล้วนไม่มีมันติดนะคะ หั่นเป็นชิ้นประมาณนี้นะคะ ทำความสะอาดแล้วก็เอาขนออกให้หมดนะคะ มีเกลือค่ะ ใช้เกลือ1ช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวเราจะนำส่วนผสมทั้ง2อย่างนี้ไปต้มค่ะ ตอนนี้นะคะกันก็ต้มน้ำจนเดือดแล้วนะคะ พอน้ำเดือดเสร็จปุ๊บ เราก็จะใส่เกลือลงไปเลยค่ะ ตามด้วยหนังหมูนะคะ เราจะนำหนังหมูของเราลงต้มประมาณ 15-20 นาทีนะคะ เช็คสุกด้วยการที่เราจะเอาส้อมจิ้มลงไปนะคะ ถ้าหนังหมูนิ่ม ส้อมจิ้มเข้าแล้วก็ใช้ได้ค่ะ หมั่นคนเป็นระยะนะคะ ให้หนังหมูของเราโดนน้ำทั่วทุกเส้น แล้วก็คอยตักฟองทิ้งด้วยค่ะ ตอนนี้กันก็ต้มมาจนครบเวลาแล้วนะคะ เราก็จะนำหนังหมูของเราขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำนะคะ ผึ่งลมไว้นะคะ นี่ก็ พักให้เย็นสนิทเลย เดี๋ยวเราก็จะได้นำมาหั่นกันนะคะ เมื่อหนังหมูของเรานะคะ เย็นดีแล้วนะคะ ถ้าเส้นไหนมีมันติดมามากเกินไปนะคะ ค่อยๆใช้มีดฝานแบบนี้ค่ะ เอามันออกให้หมดนะคะ พอหนังหมูที่นุ่มๆนะคะ มันก็จะฝานออกง่ายค่ะ เราก็จะมาหั่นหนังหมูกันนะคะ เราจะหั่นเป็นเส้นขนาดประมาณ 0.5 ถึง 1 เซนค่ะ เพราะว่าถ้าเราหั่นใหญ่กว่านี้ เวลาเรานำไปทอดนะคะ เขาก็จะฟูกรอบเส้นใหญ่เกินไปนะคะ เราก็จะมาชิมหนังหมูนะคะ ดูความเค็มค่ะ ถ้าเค็มน้อยไปเราก็จะสามารถเติมเกลือลงไปได้อีก เล็กน้อยนะคะ เราก็จะปรุงรสตามชอบนะคะ อย่าให้เค็มมากเกินไปนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ นำใส่กระด้งหรือถาดนะคะ เกลี่ยให้กระจายตัวนะคะ เขาจะได้แห้งสนิททุกเส้นนะคะ นำออกไปตากแดดนะคะ จนหนังหมูของเรา แห้งแล้วก็ใสนะคะ เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ค่ะ นี่กันก็ตาก ประมาณ 2 วันนะคะ เพราะว่ากันอยากให้เขาแห้งสนิทจริงๆ เราก็นำหนังหมูนะคะ ใส่ลงในกระทะเลยค่ะ ตอนนี้เรายังไม่ต้องเปิดเตาแก๊สนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไป ใส่แค่พอท่วมหนังหมูของเรานะคะ เป็นใช้ประมาณครึ่งขวดนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะเปิดเตาแก๊ส ปรับเป็นไฟอ่อนนะคะ ค่อยๆให้น้ำมันเขาร้อนนะคะ ตอนนี้เราจะเป็นการทอดรอบแรกก่อนนะคะ พอน้ำมันร้อนเราก็ต้องคนหนังหมูไปมาให้ทั่วนะคะ นี่ค่ะ เราจะสังเกตนะคะว่า หมูของเราบางเส้นเปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วนะคะ เราก็จะปิดไฟนะคะ แล้วก็จะแช่หนังหมูไว้ในน้ำมันแบบนี้นะคะ จนกว่าน้ำมันจะเย็นสนิท ใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงค่ะ ตอนนี้ เราก็แช่หมูของเรา ไว้จนครบ 2 ชั่วโมงนะคะ การใช้ไป 2 ชั่วโมง น้ำมันเย็นสนิทดีแล้ว เราก็จะแบ่ง หนังหมูของเราออกครึ่งนึงนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะ เปิดเตาแก๊สอีกครั้งหนึ่งค่ะ รอบนี้นะคะ เราจะปรับเป็นไฟแรงเลยนะคะ เราให้น้ำมันร้อนสักครู่นะคะ น้ำมันเขาก็จะเริ่มร้อนแล้วค่ะ ตอนช่วงนี้เราต้องหมั่นคนนะคะ ให้หนังหมูเขากระจายตัวแล้วก็โดนน้ำมันทั่วถึงทั้งสองด้านนะคะ คนๆกดๆให้เขาจมน้ำมันนะคะ นี่แคบหมูของเราก็เริ่มฟูแล้วนะคะ คนไปมาแบบนี้ค่ะ เราจะทอด แคบหมูของเราให้เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ เราจะไม่ทอดจนเข้มเกินไป จะทำให้แคบหมูของเราขมขึ้นนะคะ เพราะว่าเวลาเราตักขึ้น พักให้สะเด็ดน้ำมัน เขาจะเปลี่ยนสีเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อยนะคะ เราก็จะเอาสีกลางๆไว้ก่อนนะคะ ทอดจนฟูทุกเส้นแบบนี้นะคะ นี่เปลี่ยนสีประมาณนี้กันก็จะตักขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ เราก็จะนำ หนังหมูที่เราแบ่งไว้ตอนแรกนะคะ ทอดจนหมดเลยค่ะ ก็จะฟูกรอบแบบนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวบ้านกานต์อาหารบ้านต้นด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเราพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ